น่ากลัวนะกับบาเดไอ้เจ๋ง ไอ้ผมมันแต่งเสียตาตาบอด ก็จัดนิ่มหรือเราเด็กไอ้ผมจะอย่าดีวะ ไอ้ป้าไอ้ป้านาพุทธโบปัตตายัดโบเรื่องนาครึ่งโบกลางหมดที่ไอ้ป้านจุติระก็บาราชบิดา ในลูกปลาปอมึงไงลูกปลามึงไงปอสักตอนอ่ะเดี๋ยวลูกปลาแยกเพื่อคนตอนกันจ้ะ จับวันนี้จึงต้องโทษไอ้ยัด ว่าแล้ว นาพุทธโบปัตตายัดโบเรื่องนาครึ่งโบพังหมดที่ ตัวไอ้ปุ่นแก้วไอ้กูปากขึ้นแล้วเล่นแล้วปลัง บาทุไรปุ่นอ่าก้ามากูแต่งแล้วไอ้ปานจัดการโซ่พวกเราอ่าเหลือตายอย่างหลวงผู้ชาย ว่าพึ่งเป็นเจ้ากรุงยักษ์ จัดการมาเลยปุ่น ถ้าปุ่นนักจักจ้า เสียเวลาเกินไปจน โดนก้าวใจฝ่ากายจะผุนกระพานอดจ้าผ่านฝั่งโดน จุงเตก็เหรียญจ้าง เอาตัวเล็กก้ามากูแต่งเล็กก้ามากูแต่ง อย่าเล่น โอ้ไอ้ผู้ในผาน มึงจะหนีกูไปไหน วันมึงจะไม่ติดมึงหนีกูไม่พ้นเดี๋ยวนี้ อย่าเล่น อย่าปิดโบปัจจายัดโบเรื่องดาคือโบกังไว้เล่นได้เล่นเอาแล้วหลงเอ้ย อ่า นั่นผมเล่นมาถึงตรงนี้ไปมุ่งตกรักแล้วค่อยเล่นลบ อย่าเล่น อ่าโอ้ อย่าเล่นไปไหนเล่นไปไหนเล่นไปไหนอย่าเล่นโอ้เร็ว อย่าเล่น โอ้ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน อาเจอมาจากกูแจ้งมาแล้วแจ้งแจ้งเลยแจ้งเลย มาไปจับมาไปเลยไปเลย อาเจ๊งแจ้งอาเจ๊งไอ้ก้าวปุ้งเลยก้าวปุ้งเลย เออ มาตอนนี้ อ่าได้เจ๊แล้วลูกเอ้ย เรามาบัดไอ้นู่นไอ้นี่ต้องจับแล้ว อ่าเรียบร้อย มันจับได้เลยป้าโลมาที่กุกกัง มันจับได้เลยป้าตอนนี้มาที่กุกกัง ตามคำสั่งจันติมา อันนี้แหละผู้ที่ตาวา กังจะจับมุมมองคนที่ต้องการกำ มานานิปากายเบียงส่วนใจวัง โอ้มานิปากาย โอ้ไปยังส่วนใจวัง ดึกแล้วในคืนนี้ บุญญาภพรอคอยการกลับของเทพคุณปาน เอ๊ะทำไมพี่พูนพี่ปานพี่เท่งปานจะยังไม่กลับมืดค่ำแล้ว ลูกก็ร้องท้องก็หิว ตั้งแต่ตอนเช้าอาหาร ไม่ได้ตกตอก แม้แต่นมลูกก็ไม่มี บุญญาภพ เอาเปลี่ยนน้ำให้ลูกกิน รอคอยการกลับของเท่งเท่งพูนปาน หรือผีไปหยิบมองสายต้อย ไปลงกับบุญญาภพจนลืมบุญญาภพลืมลูก โอ้ยโอ้ยลูกพ่ออย่าร้อง เดี๋ยวเท่งพูนปานกลับ ลูกของพ่อจะได้ทานนม ทำไมเป็นเคราะห์โศกเจ้ารายของบุญภพถึงขนาดนี้ อ๋อบุญญาภพอุ้มลูกน้อย อายาตังเงปล่อยปลายซอง อ๋อบุญญาภพอุ้มลูกน้อยตอนนี้คอยปลายซอก โอ้ไปถือกล้องไม่กลับมา พูนปานหรือปีป่าซอยนี้ จะมีเหตุการณ์กองตั้งสองปีกำลังที่ยังไม่กลับ วงจ้าเอ๋ยตุกตับใจ อุ้มลูกหน่อยกว่าปัญหาน้ำตามันก็ย้อย โอ้เกียงลูกหน่อยมันไม่มี บอกว่าตีจะใจตีจะใจ อาจารย์สองรู้ยุงลินตอนนี้กากินตอบได้ ว่าว่าใจไปก็ วงจ้าไอ้ปอล บ้านคนจนนึกมาโน่นานาด เลื่อนนาตูลูลัว สองเรียนน้อง บอกทีเหลือเกิน บ้านคนจนนึกมาตอนนี้กันนาดา ไม่จะซาต่อไปตอน วงจ้าออกมาตากมอนนุลบอกว่าตากมอนนุล โปรดดูตอนบ่าวเจ้านี่แหละเจ้าพระคุณ ไม่มีบุญจูยกตอนนี้มาตกตาม ปอนเนื้อนกเบาไก่กอกตอนนี้กาเจ้าลูกแก้ว เว้นเจนแล้วไก่จ้าจูจู พี่น้องเอ้ยจะได้อุปถัมภ์ คนเราเกิดมาคนจะตายตอนนี้จะใจกรรม บุญผมจับเลยรับกับลูกใจ ไม่อยากรับรับดู ไม่อยากรับรับดูตอนนี้ก็กูก็รู้คิด รับจะนิดคงช้ำตามอารมณ์กูป้องไม้ ไม่อยากรับมาถึงห้องตอนนี้ก็เจ้าชาย มันป่ากายมาถึงห้อง ก็ไอ้บุญพบ มองกันร่องเด็กๆนอนตาแกงเบลลังพอ องนี้น้อยแย่เต็มที่มันเป็นตีกับจบ เมียไทยเลวมากครั้งไอ้หม้อยังกรบ มันมองจบ ยกเด็ก กาตอนนี้ตัวเล็กมา ไม่อยากรับยับใครกูก็ไม่ได้คิด ช่วยเด็กติดความไปสู้ที่ในเปรฮะ ไอ้มันไปตกลงสู้ที่กลางคงคา มันจะมาอีกคน ตอนนี้ความเป็นไป ว่าไงตุกเข้าคว้าที่อยู่กลางหน้า เป็นเยื่อกายเยื่อแรง สู้เสียงดงใหญ่ ยังไงบุญพบมันยืนมองนึกอยู่เป็นซอกใจ กูจะทำอย่างไรตามันบอด ไอ้บอดนี่ตลอดกาล เที่ยวคนจะพบเล็กแล่มแต่คนบาล มันคนจะพบเล็กแล่มแต่ต้นบาล จะจัดการเสียไอ้สมตามอารมณ์กูปองมา ยืนมองเมียงมาแทรกเดือนสองปากไก่ละมันไรคอยจะแจ้ง แห้งหลุดตาแม่ ไอ้บุญญาภพ <laughs> มึงไม่สำนึกตัว มีเมียก็ปัดจากกองตระกูลไปอยู่ยาก มึงอยู่อย่างตัวโลและตัวโถ ไม่สำรวจตัวของตัวเอง ยังต้องการกูเข็นบังคับ เจ้าพี่สาวไอ้ทรมานกับมึงอีกคน ไม่ไม่ใส่น้ำในเจลาจะต้องตัวเอง ว่ามันสูงต่ำแค่ไหน ไม่จะได้บุญญาภพ มึงกับกูไม่เคยเป็นศัตรูพิษกันมาแต่ก่อน แต่วันนี้กูต้องการที่จะขอดวงตาของมึงทั้งสอง เพื่อจะเป็นสินสอดทองมั่น สำหรับจันติมาคนรัก มิฉะนั้นไอ้บุญญาภพ มึงเอาโหเสียแก่กูด้วย เกิดชาติหนึ่งชาติใดกูจะได้จองล้างจองผลาญกับมึง ให้มันสิ้นสุดกันเพียงแค่นี้ ไอ้บุญภพตายที่เธอมึง โอ้ยยุ่งที่เนี่ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยช่วยด้วยแม่บุญพาอยู่ที่ไหนช่วยด้วยฆาตกรฆ่าบุญภพช่วยด้วย <laughs> บอกลาขอแล้ว โอ้ยแม่บุญพาอยู่ที่ไหน ช่วยด้วยลูกพ่อ โอ้ย โอ้ย แม่บุญพาช่วยด้วยอุ้ย อาตุกอแกงแต่งตา อ่านโนกว่าและใจ ตุกก็แก้แต่งตาตอนนี้กว่าและใจ บุญปบใจลงว่ากรรม อานุแลมาจำเติมนักหนา เจ็ดไล่ทีละไล่ปลากอกจากตาพระโจกาหนิงจบ เวนจะเนื้อจะรับลง บุญปบสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่แม่ ผู้อุปการะเขาจากไป และในที่สุด ภรรยาเขาต้องจากไป ลูกทั้งสองก็หายไปจากอ้อมอก ตาทั้งสองก็บุญปบบทสนิท ทีนี้ชีวิตของบุญญาปบมันจะเป็นไปอย่างไร โปรดพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาครับ ปลาไปปลากินบุกป่า อานุและป้านาซึก ปลาไปปลากินบุกป่าตอนนี้กาป้านาซึก โอ้ที่ตอนนึกรู้สึกกาย บอกว่าชีพไม่ป้องชีพไม่ป้อง ประแกศคือตอนนี้ดำรงองค์ กว่าป้ารุกใจ ตอนนี้มาไปกัน มันแต่งตาแต่มากาตอนนี้ลูกยาด้วย ก็ปลาช่วยยาตึงพอจาไม่เออจึงดับกัน นี่ปูนได้ไก่ตำนี่ละอย่าดำกัน ตากาจันเสียตาย ปบสบายใจ เตงปูนปานไปตีกอก เทปุ่นปานมีกับลัง เตงปุ่นปันไปสีก็ตอนนี้ยังไม่กลับลัง โอ้ปอบจะจังไงก็รู้ เจ้าบ้านควนปรงเออปอบจะจังกับผู้ไหนบอกกับผู้ไหน เมียก็เสียลูกก็สู้ตอนนี้อรุณใจ อาคืนอยู่ไปตากูบอดตอนนี้ไปตลอดกาล มีผู้ใดเคยเอาดินกรอบบอกว่ากว้างกับน้อง อาซับของปองมิลเก้า นี่แล้วเราจ้า บุญไก่ตำกำจ้านอกตอนนี้มาบันดาล บุญปบกลานมาติดรับ อาตอนนี้คอยตบลง โอ้ดาราปันเจ็ดวันชีวิต และข้องพี่เอ๋ย พี่เคยรับข่าวกับปัน พี่จะอุปถัมภ์บทให้ความสุขกับเราแต่ชาตินี้วาสนา โอ้ดาราปันก้อนชีวิตนี่แหละก็พี่เอ๋ย โอ้สามใจพี่จะตายตาม ไอ้สมความประสงค์ อยากจะจะก่อเสียตายปบกระทำไม่ลงประนำลงอุ้มทับนางก้าวสู่กลางประเดิน โอ้กระทำลงอุ้มทับนาง โอ้ก้าวสู่กลางประเดิน ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ตอนนี้บุญญาปบถึงแมนซากศพดาราปัน จะตายแต่ก็ไม่ทอดทิ้ง ถึงแม้ตาก็ก็จะบอด ก็พยายาม หนีออกจากบ้าน ไฟตาก็บอดมองอะไรไม่เห็น วิถีชีวิตของบุญญาภพเป็นอย่างไร โปรดพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อไปครับ ในเวลาเดียวเท่านั้น ไม่ <laughs> ทุกสิ่งทุกอย่างตามที่จันตีมาได้บอกเล่ากล่าวผิด เราทำสำเร็จ ลูกของมันจะต้องชิบหายตายโอ้ยเท่ไอ้ปานจับขัง จะไปหันจันทีมาเดี๋ยวนี้ สวัสดีครับพี่มายารา เป็นยังไง จันทีมาทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นผลสำเร็จทุกประการ ขอบใจมาก ไม่อยากรับกลับมา ต่อโซ่เวลานึก ไม่ยอมรับกลับมาเวลานึก กำลังคึกบ้าด่างจูตีปรางตี สุขสิ้นอย่างปีตำกำสิ้นดี ต่อไปนี้มันต้องปีการไปนานวัน จันทิมา เธอรอคอยการกลับของพี่ บัดนี้ลูกของมันตั้งสอง พี่ได้ความไปกลางรบป่าอากาศ จะตายหรือไม่แน่นอน <laughs> มันจะต้อง เป็นเหยื่อของสัตว์ร้าย แต่ไอ้บุญญาภพตำสะสมดังที่เธอคาดคิด คือพี่ชายของแกงแต่งตาของมันทั้งสอง บอดสนิท และเวลานี้มันอยู่ที่ไหน มันจะคงหนีออกแต่จากเมือง เฉพาะไอ้ปูนไอ้พานไอ้เต้พี่ยักษ์ได้สั่งเข้าคุก และบอกว่าพวกนี้ มันก็คงแน่นอนทีเดียว ไม่ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างจันติมา ก็หมายความว่าจันติมาทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าคุณทำเป็นผลสำเร็จ มาทางนี้ <laughs> พี่ยักษ์ นั่นอาบน้ำได้เรียบร้อย จันติมากำลังรอเป็นของพี่อยู่แล้ว <laughs> ขอบใจมาก ออกขึ้นบนเตียงเกียงกาย อ่านโบกอดใจ ขึ้นมันเตียงแกงไก่ก็ใจจู จันติมานุปอตามตอนนี้ก็เมียไม่ว่าง เอามือกุมทั้งเจ้ากุมเป็นพวง เอามือกุมทั้งเจ้ากุมเป็นพวงบ่อย่างแก้มตัวกูแก้มตามเว้ย จูบแก้มใจใหญ่ไปแก้มกว่า จูบแก้มใจใหญ่ไปแก้มกว่าเอามือรอกป้านางไม่ว่าไร เกตนางทอดกางเกงใน แทรกไปร่องเป็นข้างนองก้าวนวล ตะไคร้กอดให้นางตอดจะใจ ตอดแล้วจะใจเอ็นจะชวน เอามือกุมทั้งเจ้ากุมนวลนวลน่ะ เอ็นเนื้อนางจะเหมือนจางตักบาน รูปนูรูปนี้รูปตีรูปตัว รูปนูรูปนี้รูปตีรูปตัว รูปตัวร่างจะไม่นางเสียจัน จูต่อจูตั้งรูเต่าตัน รวมละกันมันคือสวัสดิ์ต่างเป็น กดว่าในอกอย่าล็อกล็อกนะพี่ กดว่าในอกอย่าล็อกล็อกนะพี่ทำจ้าทำจ้องไม่เคยมามองเห็น รีบร้อนไปไหนจำใจเย็นเย็นเอาร่างกับร่างมาโอกกลางไกลดง นางเกใจดีมอบไว้ปีทุกตา มันแหลงปากกามันเด็กตากินดง ยามดึกดื่นตัวเชือนเมียจมเมียบแรงลมก้นตกจ้าอ๋อนั่งเจ้าวานิยาย อ๋อนั่งเจ้าวานิยาย